ขาลุยต้องลอง เขาหลาด จุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา สายลุยไม่คุยเยอะ เจ็ด ข้อดีของการท่องเที่ยวแนวแอดเวนเจอร์ คือ เปิดมุมมองใหม่ๆ ได้เรียนรู้ชีวิต ฝึกรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่ไม่คาดคิด ได้พิสูจน์ตัวเอง ได้เก็บความทรงจำอันแสนพิเศษ ทำให้ความจำดีขึ้น และเพิ่มทักษะให้กับตัวเอง เขาหลาด เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา เป็นจุดชมวิวที่สำคัญของจังหวัด เนื่องจากมีระดับความสูงที่เหมาะสม สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์รอบทิศ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งทิศตะวันออกมองเห็นทะเลอ่าวไทย เป็นอ่าวโค้งสวยงาม ทิศตะวันตกมองเห็นป่าเขาลำเนาไพร จรดไปจนชายแดนเมียนมา ตอนเช้าจะมองเห็นแสงแรกของพระอาทิตย์ดวงใหญ่ โผล่จากขอบทะเล กลายเป็นทะเลสีทองผ่องอำไพ ผสมผสานกับเมฆหมอกสีขาวนวล ยามเย็นจะเห็นแสงสุดท้าย พระอาทิตย์ค่อยๆอัสดงลงลับขอบฟ้า ท่ามกลางป่าเขา เป็นบรรยากาศซึ่งหาชมได้ยาก แต่ทางขึ้นเขาหลาดเป็นทางธรรมชาติที่ค่อนข้างวิบาก ซึ่งต้องใช้รถโฟร์วีลหรือรถจักรยานยนต์เท่านั้น หรืออาจเดินเท้าขึ้นไปก็ได้ มีระยะทางประมาณ แปดร้อย เมตร เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เหมาะกับนักท่องเที่ยวแนววิบากที่ชื่นชอบธรรมชาติ เมื่อขึ้นไปบนยอดเขาจะมีการสร้างสกายวอล์กเพื่อเป็นจุดชมวิว มีจุดพักกางเต็นท์ได้ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมแข่งขันมอเตอร์ไซค์วิบากณบริเวณทางขึ้นเขาหลาดอีกด้วย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแนวผจญภัย ธรรมชาติ และพร้อมจะพิชิตจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา ที่มองเห็นทะเลป่าเขาอันงดงาม เขาหลาด รอคุณอยู่